บังเอิญหรือตั้งใจ ชาวเน็ตแซวฮานอยทำภาพเปิดตัวเหมือนเหงียนกวงไฮคล้ายกับชนาธิป แค่บังเอิญหรือตั้งใจฮานอยโปลิก เอฟ ซี ในทีมลีกเวียดนามถูกแซวว่าทำเปิดตัวเหงียนกวงไฮคล้ายกับเจชนาธิป บีจีปทุมยูไนเต็ดเปิดตัวชนาธิปสงกระสินเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แค่บังเอิญหรือตั้งใจฮานอยโปลิส เอฟ ซี ทีมจอมทุ่มแห่งวีลีกลีกสูงสุดของประเทศเวียดนามถูกแซวว่าใช้ภาพเปิดตัวนักเตะใหม่อย่างเหงียนกวงไฮคล้ายกับตอนที่เดอะเดอะแรบบิท บีจีปทุมยูไนเต็ดทีมดังแห่งไฮลักซ์รีโวไทยลีกที่เพิ่งเปิดตัวเจชนาธิปสงกระสินไปก่อนไม่กี่วันที่ผ่านมา เป็นที่เข้าใจกันว่าเหงียนกวงไฮย้ายไปโปลิก เอฟ ซี ทีมลีกแดนฝรั่งเศสทว่ากลับไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามลงช่วยทีมได้มากตามที่ใจปรารถนา แถมยังถูกปล่อยตัวออกไปยังทีมสำรองลีกระดับ ห้า ของฝรั่งเศสเพื่อให้มีแมตช์ฟิตลงเล่นด้วยซ้ำทำให้เขาเลือกย้ายกลับมาสู่บ้านเกิดอีกครั้งสำหรับเหงียนกวงไฮได้รับโอกาสลงเล่นทั้งหมดแผ่นดินแดนน้ำหอมไปทั้งสิ้น ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการนับเวลาลงเล่นได้ แปดร้อยสี่สิบห้า นาที พร้อมกับทำได้ หนึ่ง ประตูด้วยกันนะครับ เช่นเคยนะครับทุกคนมีความคิดอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ